เกมที่แล้วครับในศึก เอฟ เอ ครับนะครับก็ถือว่าเชลซีทำได้ดีมากๆนะครับในการเปิดบ้านเอาชนะเปสตันไปขาดลอย สี่ศูนย์ เกมครึ่งแรกเนี่ยเราดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ครึ่งหลังมาโอ้โหเชลซีมารวดเดียวจบเลยนะครับเกมนี้เชลซีครับจะต้องออกมาเยือนมิดเดิลโบรห์ในศึกของคาราบาวคัพอังกฤษในรอบเวลาตีสามตรง เกมนั้นนี้ครับเขามองว่าเชลซีนะครับดีกว่าเงื่อนไขนะครับเอาง่ายเลยคือวันนี้เชลซีบังคับต้องชนะขาดถึง สองศูนย์ ด้วยกันนะครับก็ด้วยผลต่างแล้ววันนี้ก็มาดูความพร้อมนะครับต้องบอกว่า มิดเดิลโบรห์มีปัญหาครับ ไม่ว่าจะเป็นผลงานในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเกมล่าสุดก็จะไปเพิ่งแพ้คาบ้านให้กับโคเวนทรีด้วยนะครับแล้วก็ในศึกของ เอฟ เอ ครับพวกเขาก็เพิ่งจะตกรอบนะครับในการเปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่าไปโอ้โหสองนัดหลังเนี่ยมิดเดิลโบรห์ถือว่าหลุดจริงนะครับ มาดูเรื่องตัวผู้เล่นวันนี้ครับต้องบอกว่าเชลซีเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ต่างอะไรจากมิดเดิลโบรห์เลยนะครับแต่ก็เป็น list รายชื่อเดิมๆที่มีการปัญหาบาดเจ็บถามว่าส่งผลกระทบวันนี้ไหมผมว่ามันไม่ได้ต่างจากนัด เอฟ เอ ครับเลยที่พวกเขาเปิดบ้านชนะเปสตันมานะครับรายชื่อเดิมๆยังคงอยู่นักเตะหลักๆตัวเดิมในชุดที่แล้วยังคงอยู่ วันนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบางตำแหน่งวันนี้ โปเชติโนอาจจะให้ แจ็คสันนะครับได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับวันนี้อาจจะได้พักราฮิมสเตอร์ลิงหรือว่ามูดิตเป็นตัวสำรองไปก่อนอาจจะให้โอกาสทางด้านของมาดูเอเก้การาเกอร์เอนโซเฟอร์นันเดสโครพาเมอร์นะครับได้เล่นเป็นตัวจริง นะครับเซนเตอร์หลักนะครับเกมนี้ดิโก้ซินวาพี่ใหญ่นะครับอาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยมีดิซาซี่กุสโตริวายโควิล นะครับ วันนี้ครับผมมองว่า เชลซีนะครับองค์ประกอบต่างๆเนี่ยแล้วก็ผลงานในช่วงหลังเนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่ามิดเดิลโบรห์ และยิ่งสถิติการเจอกันมิดเดิลโบรห์นี้สู้เชลซีไม่ได้เลยครับเชลซีพวกเขาผ่านบทพิสูจน์หลายๆอย่างมาให้ได้เห็นแล้วในศึกคาราบาวครับผ่านทีมใหญ่อย่างนิวคาสเซิลแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไบรตันวิมเบิลตัน เขา เอาอยู่หมัดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมั่นใจมากว่าเชลซีพวกเขาจะบุกมาเอาชนะมิดเดิลโบรห์ได้ในถิ่นได้อย่างน้อยหนึ่งประตูครับไปติดตามดูประตูที่สองทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีได้เลยนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมีไลฟ์สดในรอบเวลา ห้าโมงเย็นนะครับฝากติดตามแจ็คอินไซด์ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับส่วนใครอยากเข้ามาติดตามคู่พิเศษหรือคู่ที่เราเรียกว่า วี ไอ พี นะครับในเดือนมกราคม เก้า วันนะครับผลงานของเรานะครับดีมาอย่างต่อเนื่อง เจ็ด วันติดแล้วนะครับจะมี หนึ่ง วันที่หูหายนะครับแต่ว่าที่เหลือเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนะครับก็เห็นแล้วว่าคู่ วี พี นะครับบอล under นั่นคือบอลสกอร์ต่ำที่มีโอกาสจะมีประตูกันน้อยเนี่ยนะครับก็เป็นทีมชาติเมื่อวานของเราทำงานอีกแล้วนะครับถึงแม้ว่าหน้าคลิปของเราจะไม่มานะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนๆนะครับแต่ว่า วี พี ของเรายังคงทำผลงานต่อเนื่องนะครับใครอยากติดตามคู่พิเศษแบบนี้นะครับสามารถร่วมพูดคุยกันได้เดี๋ยวผมขึ้นทางเข้าไว้ให้ที่หน้าโปรไฟล์และไว้เจอกันกับผมครับแจ็คอินไซด์ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ